สวัสดีครับ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือ คอนโดน้องกุ้ง กุ้งล็อบสเตอร์ จะมีน้ำวน ตรงข้างล่างนี้จะเป็น ตัวกรองน้ำครับที่เราเห็นอยู่ น้ำจะออกมาตรงนี้ และตรงนี้น้ำก็จะดูดขึ้นไป วนขึ้นข้างบน ที่เราเห็นอยู่นี้ คอนโดน้องกุ้งล็อบสเตอร์ นี่ครับตัวน้องกุ้ง ผมจะพาไปดูข้างหลัง นี่ครับระบบน้ำเราจะเห็นได้ชัด ถ้าใครสนใจก็ ลองไปทำเล่นดูที่บ้านได้ มีอะไร ที่ไม่ถูกใจก็ สามารถดัดแปลงกันได้ครับ แต่ผมขอแนะนำ เวลา ถ้าเพื่อนๆทำที่บ้านให้เจาะรูเจาะรูน้ำออกตรงนี้ให้มันอยู่ระดับต่ำลงนะครับ อย่าให้น้ำมันขึ้นมาสูง เพราะน้องกุ้งจะมีนิสัยชอบปีนป่าย ปีนหายไปแล้วตัวหนึ่ง ของผม นี่ครับดูภาพชัดๆอีกทีนึง นี่ครับ ขอจบการนำเสนอ แค่นี้ครับ